กระดาษนี้มันก็จะเป็น เขาเรียกเฉานาง ที่เราจะเอามาตีนะครับเราจะมาตีพวกคนพาลทั้งหลาย นะจะได้แก่ ในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของ ปากเสียงในเรื่องของการยุแยงตะแคงรั่วหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการถูกทำร้ายร่างกายหรือการถูกราชภัยโจรภัยอะไรต่างๆจะอยู่ในกระดาษใบนี้หมดอันนี้จะเป็นกระดาษคำอธิษฐาน ว่าในปีนี้เราขอพรนะครับให้รอดพ้นจากอุปสรรคปัญหาต่างๆเนาะแล้วส่วนอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้ยหนังจี กุ้ยหนังจีหรือเทพอุปถัมภ์นะฮะหรือคนอุปถัมภ์ค้ำชูเราก็จะมี เป็น เขาเรียกอะไรหูที่กุ้ยนางก็คือให้ อุปถัมภ์ ค้ำชู นะครับให้เราเนี่ยได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือบรรดาเหล่าบริวารทั้งหลายนะฮะให้มาส่งเสริมมาเกื้อหนุนเราอันนี้ก็เป็นกุ้ยนางธรรมดาเลยนี่จะเป็นคนยืนให้มีบริวารที่ดีมีกัลยาณมิตรที่ดีนะฮะส่วนอันนี้ จะเป็นการปัดเป่าสิ่งอัปมงคลทั้งหลายก็คือให้มีคนมาช่วย เหลือเรานะฮะให้ป้องกันได้ทันเวลา นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นคำอวยพรนะฮะ ตรงนี้จะเป็น เขาเรียกจี้หรือคำอวยพรต่างๆให้เรามีความสุขความน่ารื่นรมยินดีนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงมีครอบครัวที่อยู่เย็นเป็นสุขนะครับมีโชคลาภเงินทองก็จะเป็นจี้ต่างๆอันนี้ เป๋าจื้อจี้เป๋าจือจี้ตอนนี้ก็จะคือขอเรื่องของลูกหลานนะแกหมึงจี้ก็คือครอบครัวนะแล้วก็จะมี ไฉเต็งจี้ไฉเต็งนี่ก็คือเรื่องของโชคลาภการเงินนะขิวใช้ก็คือขอเรื่องของการเงินเหมือนกัน หกสิวก็คือวาสนาสุขภาพแข็งแรงอะไรพวกนี้ประมาณนี้นะฮะจะเป็นคำอวยพรต่างๆนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น กุ้ยหนังเหมือนกัน นะฮะอันนี้ก็จะเป็นกุ้ยหนังเหมือนกันก็จะเป็น กุ้ยหนังที่มาทางทิศตะวันออกมาทางทิศตะวัน ทิศเหนือ อันนี้เป็นกุมารนำโชคนะฮะ อันนี้เป็นไฉเมี่ยงแชกุงก็คือเป็น เขาถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคที่จะไปคอยดึงเอาโชคลาภมาให้เรานะครับแล้วก็จะมีไซฮึงกุ้ยนางไซฮึงกุ้ยนางก็คือมาจากทางทิศตะวันตกนะแล้วก็จะมีนำฮึงก็คือทิศใต้ นะครับแล้วก็จะมี หนับใช้ถงจื้อก็คือจะเป็นเทพกุมารที่ไปเป็นคนไปรวบรวมเอาทรัพย์สมบัติกลับมาหาเรานะแล้วก็จะมีคาถาหรือฮูยันตัวเนี้ย ที่เราเรียกกุ้ยหนังฮูก็คือตัวนี้นะฮะที่จะเป็นยันไปเหมือนไปเอาโชคเอาลาภเอามาให้เรานะซึ่งในชุดนี้เราก็จะใส่เข้าไปในกระทงหรือห่วงป้อนะครับแล้วก็จะมี กุ้ยหนังต่างๆมีกระดาษเงินทองเซตนี้นะครับ แล้วก็พร้อมด้วยกระดาษอันนี้ใส่เข้าไปนะหลังจากตีเสร็จแล้วนะซึ่งพวกนี้เราจะต้องเอาธูปจี้ เคสของการธูปจี้ก็คือ เป็นการเหมือนสกัดกั้นนะครับระบุว่าฉันไม่เอาเธอฉันไม่ต้องการเธอฉันต้องการให้เธอออกไปจากดวงฉันออกไปจากชีวิตฉันอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะเอารองเท้าเนี่ยไหว้เสร็จแล้วบอกกล่าวเทพเสือแล้วเราก็จะเอารองเท้าเนี่ยตีตามดาวร้ายดาวเสียต่างๆพวกนี้นะฮะเป็นการว่ากล่าวแล้วก็ขับไล่เขาออกไปจากดวงของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช่ โอเค